วัฒนธรรมของชาวบาห์เรนเอง หรือคนตะวันออกกลางเองเนี่ยค่ะ ต่างกับไทยค่อนข้างที่จะมากด้วยหนึ่งนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ด้วยที่เป็นเมืองร้อนเป็นเมืองทะเลทราย การทำงานก็จะสลับกับประเทศไทยอย่างช่วงหน้าร้อนตอนนี้ค่ะ สูงสุดประมาณ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ กว่าองศา ดังนั้นจะตื่นมาทำงานในช่วงเวลาตอนเช้าตั้งแต่เช้า และไปทำงานอีกทีคือตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดินไป เพราะอากาศร้อนมากทำงานไม่ได้นะคะสองนะคะบาห์เรนไม่ใช่ประเทศที่มีโรงงาน ดังนั้นต้องพึ่งการนำเข้าอย่างเดียวสามนะคะวัฒนธรรมที่แตกต่างกันการนับถือศาสนา การโพกผ้าการคุมฮิญาบหรือการละหมาดในห้าครั้งในแต่ละวันนะคะที่นั่นนะคะใช้ภาษานะคะในการสื่อสารคือภาษาอังกฤษค่ะสองคือเป็นภาษาอาหรับิกค่ะคือถ้าสามารถพูดภาษาอังกฤษได้หรืออาหรับิกได้เนี่ยจะยิ่งดีมากๆเลยค่ะเราต้องเรียนรู้เข้าใจวัฒนธรรมของชาวอาหรับคนมุสลิมเองว่ามีวัฒนธรรมยังไงแตกต่างกับคนพุทธหรือคนไทยยังไงบ้างค่ะ